สนับสนุนโดย
Star Infinity Cosme Drink ครบ สาม คุณค่าผิวสวย
แล้วที่เขาบอกว่าการพิจารณาเนี่ยนัดกันแล้วแล้วก็เลื่อนมาบอกยังอ่านไม่ทันเนี่ย อันนี้เนี่ย บางคนเขาบอกว่าเป็นเพราะว่ามันมีใบสั่งเนี่ยอาจารย์เชื่อว่ามันมีใบสั่งไหม
แหม เรื่องนี้นะ ผมว่ามันชัดเจน
อืม
ชัดเจนเลย ผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อตัวบุคคลหรือใครก็แล้วแต่ละ รำพังเนี่ยคนที่มันอยู่ไม่เป็นไปในลักษณะใบสั่งเนี่ยผมเชื่อว่ามีน้อยมาก ขออภัยนะไม่ได้พูดแบบ ไปลักษณะ ไปหมิ่นน้ำใจเขาหรอก แต่เรื่องนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแน่นอนว่ามีใบสั่ง
ถ้านายสั่งเนี่ยลูกน้องทำตามหมายความว่าอย่างนั้น
ชัดเจนอาจารย์
และเดินพยายามเดินเกลี้ยกล่อมคนอื่นด้วยไหม
แม่อาจารย์ผมว่าพฤติกรรมที่มันปรากฏรวมทั้งผมเองได้ยินกับหู
อืม
ได้รู้กับคนที่ใกล้ชิดอยู่ในเหตุการณ์
อืม
ว่ามีการบอกมีการกล่าวกันว่าเรื่องนี้ให้เตะออกไปซะ
โอ้ ตกลงไอ้โอกาสในการถอดถอนเนี่ยมันก็ยัง ลิบหลี่ไม่ค่อยแน่ใช่ไหม
แล้วยิ่งคะแนนออกมาอย่างนี้อาจารย์จะต้องใช้เสียงถึงหนึ่งร้อยสามสิบกว่าเสียง
ร้อยสามสิบสอง
เออหนึ่งร้อยสามสิบสองจากสองร้อยยี่สิบ อาจารย์ดูแปดสิบเจ็ด
อืม
แปดสิบเจ็ดนี่รับนะอาจารย์
ครับ
แล้วจะไปหาอีกสัก สามสี่สิบเสียงเนี่ย
อ่า
หาที่ไหนเนี่ยผมยังนึกไม่ออกเลยอาจารย์
อ๋อไม่แน่พวกทอดกฐินทอดแล้วตาเห็นธรรม <laughs> พวกนี้เนี่ยพอดูภาพเมื่อกี้นี้โอ้นี่มันจริงนี่ว่าบ้านเมือง
<laughs> เออ
ที่มันวุ่นวายเนี่ยเพราะว่าประธานและรองประธานไม่ทำหน้าที่ เขาก็มันผ่านไปแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้เขาลอยตัวเพราะข้อกฎหมายเขาก็ไม่เคยสันทัดว่าจะรับพิจารณาไม่รับพิจารณาแต่เมื่อมติมันรับแล้วต่อไปนี้ผิดไม่ผิดเนี่ยมันส่อว่าเท่านั้นพวกนี้เนี่ย
คืออาจจะ
เขาก็มองออกว่ามันไม่ใช่ส่อละมัน ชัดเจน
คือ
สิ้นสงสัย
คือถ้ามันดวงตาเห็นธรรมเหมือนที่อาจารย์เจิมศักดิ์พูดเนี่ยผมก็โมทนาสาธุ
อืม
แต่ตอนนี้มันชักมีอะไรแปลงๆนะอาจารย์
ทำไมอ่ะ
ผมเองเนี่ยก็มองดูว่ามีบางคนเนี่ยพยายามอยากจะเกี้ยเสียอะไรทางการเมือง
ดูจากอะไร
อัน มัน ผมมองดูนะว่ามันมีมันเหมือนกับ มีคนบางกลุ่มบางพวกที่จะไปฟันอะไรตูมตูมชับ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 
อืม
ก็เกรงว่า จะก่อให้เกิดปัญหาเกิดให้ความขัดแย้งและตัวเองกำลังคิดอยากจะทำอะไรขึ้นมาเนี่ย อาจจะสะดุดหยุดลงและมีปัญหา
เออ อาจารย์ก็อยู่ในสภาปฏิรูปผมก็อยู่ในสภาปฏิรูป ไอ้การที่มันมีการชิงตำแหน่งประธาน ปฏิรูปทางด้านการเมืองเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์อะไรได้ไหม เพราะมันเป็นการชิงกันระหว่างปู่ชัยชิดชอบ
เออ
กับดอกเตอร์สมบัติธำรงธัญวงศ์
เออ
แล้วคะแนนเนี่ย มันกลับมาเท่ากันสิบสองสิบสอง
สิบสองต่อ เออ
แล้วไง
คะแนนสุดท้ายหยิบขึ้นมา
เออ
สมบัติ
เฮ้ มันเลยเป็นสิบสาม
<laughs>
สิบสอง เออ คนเขาถามว่าทำไมคนปู่ชัยเนี่ยแกเป็นถึงประธานรัฐสภามาแล้วทำไมถึงอยากเป็นประธานกรรมาธิการปฏิรูปการเมือง
คือลำพังอยาก อันนี้ผมก็ถือว่าเจตนาดีนะอาจารย์
เออ
มีประสบการณ์มีบทบาทมารู้เห็นเช่นเห็นชาตินักการเมืองพรรคการเมืองเล่นมา สี่สิบห้าสิบ ปี
อืม
มาเป็นประธานนี่เขาเหมาะนะอาจารย์
เออ
ไอ้เพราะฉะนั้นจะแข่งกันจะหาเสียงด้วยตัวเองนี่ปกติ
อืม
แต่มีคนเขาบอก แล้วก็ซิบให้ฟัง
เออ
ทั้งกลุ่มการเมืองก็มาเคลื่อนไหวในสปชบอกช่วยช่วยเลือกปูชัย
ใบสั่งงั้นเหรอ
เออ นั่นแหละ
เออ
กลุ่มทหารขออภัยนะครับ
เออ
ไม่ได้เอ่ยชื่อไม่เป็นไร
อ่า
ก็มาบอก ช่วยเลือกช่วยเลือก
โอ้
ซึ่งปกติแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องแบบนี้จะต้องมีใครมาสั่งใครอาจารย์ไหม
อาจารย์
อ่ะ
ข่าวลือหรือเปล่าหนังสือพิมพ์นี่หนังสือพิมพ์แนวหน้า
อ่ะ
ฉบับวันพฤหัส
ทำไมครับอาจารย์
อดีตรัฐมนตรีกสิทธิ์พิลม
อืมอืม
อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศเขียนว่า
ครับ
ผมได้ขจัดข่าวลือออกจากสมองผม
อ่า
ขั้นตอนการขจัดข่าวลือออกจากสมองผมบอกกับตัวเองว่าผมไม่เชื่อที่เขาลือกัน
เอ้าเขาลือว่ายังไงครับ
อาจารย์ลองอ่านดูสินี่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 เอาลองอ่านดูดินี่นี่เขาลือกันว่าไง
หรือว่า มีการประชุมหารือเป็นเนืองนิดระหว่างพี่เบิ้มแม่ทัพนายกองกับบิ๊กบิ๊ก กลุ่มการเมืองผลประโยชน์น้ำเน่าคร่ำวอดและกับบิ๊กธุรกิจอิงการเมือง
เออ อ่ะต่อที่หรือเขาลือว่าไงอีก
<laughs> มีการจัดตั้งกองทุนหลายกลหลายกอง ชื่อฝรั่งเริ่มด้วยอักษร เอ โดยมีหุ่นเชิดผู้เป็นเจ้าของ ผู้ถือหุ้นและบริวารเพื่อหาเงินเสริมความร่ำรวยและเล่นการเมืองเพื่อครองอำนาจ
อืม อ่ะลือต่อว่าไงอีก
<laughs> มีการต้องนำเงินค่าผ่านทางและค่าขอบคุณที่อำนวยให้ได้รับ ความสะดวกในโครงการไปประเคนให้กับพี่เบิ้มนั้นๆ
เออเออเออ
มีการเกี้ยเสียระหว่างอำนาจทุนนิยมสามานวงเล็บเจ้าเก่า
อืม
กับอำนาจขุนศึกควบธุรกิจผลประโยชน์วงเล็บชุดใหม่
เออ
ในทำนอง ข้าไม่เล่นงานเองแต่เองต้องอยู่เฉยๆ
อืม
เออ อดีตแม่ทัพนายกองยังไม่เรียนรู้ประวัติศาสตร์ว่าการตั้งพรรคการเมืองแล้วได้มาเป็นใหญ่นั้นมักประเดี๋ยวประดาวแล้วก็เจ๊งกันไป
อืม
ซึ่งความจริงท่านจะเจ๊งก็คงไม่เป็นไรเพียงแต่มันทำให้บ้านเมือง พวกผมย่อยยับไปด้วยอ๋อ
อืม
ไม่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในระหว่างบิ๊กบิ๊กของกองทัพและผลประโยชน์ไม่ลงตัว
อืม
ครม.สนช สปช คกทซึ่งคสช.ตั้งมากับมือนั้นมีโผให้ทำงานตามเป้าเพราะทุกคนเป็นเสรีชนและมีเกียรติ
อืม
เออการปฏิรูปประเทศไทยจะถอยหลังเข้าคลอง พรรคการเมืองในอนาคตจะเป็นแค่ตัวประกอบตัวประดับกลุ่มอำนาจอำมาตย์ใหม่เออผู้มีอำนาจสมุนผู้มีอำนาจจะไม่คิดทำงานทำการวางแผนบ้านเมืองใหม่โดยไม่ลดความกระจุกตัวของอำนาจอยู่ที่ส่วนกลางเหมือนเดิม
อืม เออ
ผู้มีอำนาจและเครือข่ายบริวารจะคิดท้าทายกับความมุ่งมั่นเป็นประชาธิปไตยของประชาชน
อืม
ผู้มีอำนาจและเครือข่ายบริวารจะประเมินว่าประชาชนหมดแรงประท้วงและต้องการความสงบความสงบมากกว่าความเบิกบานของการใช้สิทธิเสรีภาพนี่เป็นเรื่องข่าวลือ
อ่า
นะฮะ
แล้วคุณกสิทธิ์บอกว่า
ท้ายๆบอกว่าแม่ทัพนายกองไม่คิดว่าต้องขจัดคนคิดร้ายคิดผิดและมุ่งทำผิดและได้ทำผิด ต่อประเทศชาติด้วยวิธีทางทางการเมืองและกฎหมายเสียก่อน
โอ้ ท่านอดีตรัฐมนตรีกสิทธิ์เนี่ยร้ายนะ
ทำไมอาจารย์
บอกเรื่องพวกนี้เนี่ย มันเป็นข่าวลือที่ผมไม่เชื่อ แต่ก็เล่าให้ฟังว่าเขาลือว่าอย่างไง <laughs> น่าสนใจ
น่าสนใจอาจารย์อ่า
อ้าวคราวนี้มาดูว่าหนังสือพิมพ์ Post Today
ครับ
วันพฤหัสเหมือนกันเลย นี่นะผมจะอ่านให้อาจารย์ฟัง
อ้าว
สั้นๆตรงนี้เออ
อ้าวขอฟัง
อาทิตย์ที่แล้วแพรมกัน ที่นี่ว่ามีคนเห็นคลับคล้ายคลับคลา วิชัยศรีวัฒนประภา ใครวิชัยนี่ศรีวัฒนประภานี่
วิชัยศรีรักศรีอักษร
อ๋อ
ตอนหลังเขาเปลี่ยนนามสกุล
เปลี่ยนนามสกุล
อ่าอ่าอ่าทำไม
อ๋อ King Power สิ
King Power อ่าทำไม
เจ้าพ่อ King Power กับบิ๊กโป๋ธีรชัยนพลำพา อดีตเลขานายกสมัครเปิดพิสดารอยู่กับทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกง
อ่าอ่า
นักวิเคราะห์ก็เอาเรื่องนี้ไปโจทย์กันแซด แซดว่าสายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและเนวินชิดชอบกำลังเคลียร์กับบิ๊กแมว
โอ้ นี่ข่าวลือมั้งอาจารย์
ก็นี่ละนี่ละนี่ละเอาก็ต้องฟังหูไว้หู
อ่า อ่า อ่า
แต่ข่าวลือเนี่ยบางทีก็ต้องฟังเหมือนกัน
อ่า
<laughs> แต่อย่าเพิ่งเชื่อหมด
ครับ
แซดว่าสายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและเนวินกำลังจะเคลียร์กับบิ๊กแมว
อ่า
อันนั้นว่าลึกระดับหนึ่งแล้วนะแต่พลายกระซิบว่ามีลึกกว่านั้นอีกอีอี
อืม อ่า
ลึกที่อื่นแต่ไม่ลึกลับที่คลับฟาลาเบลล่า
อ่า
คือลูกชายของวิชัยกำลังปิ๊งปิ๊งกับอุ๊งอิงแพทองธารชินวัตร เออไอ้ยะ มื้อเที่ยงที่ฮ่องกงชิดซ้ายมื้อต่อไปมหาการกว่าสัปดาห์ก่อนลูกเจ้าสัวซีพีธนินจีรวนนท์แต่งงานกับ แต่งงานมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นประธานมโนล่วงหน้าว่าถ้าไม่ใช่เรื่องจิ้น ใครจะเป็นประธานถ้าพลเอกประวิตรอีกรับรองหาไม่ออกคลิคลิ <laughs> อ้าวอ้าวอ้าว
ไม่ไม่มันมันมันเป็นเรื่องลือใช่ไหมอาจารย์
ก็ มันเป็นเรื่องลือเป็นเรื่องการวิเคราะห์
อ่า อ๋อ
แต่ว่าเราก็ต้องฟังไว้ก็แล้วกันนะอาจารย์
อ่าเอาละเอาละอ่าอ่าอ่า
อ่าก็บวกกับข้อมูลที่อาจารย์บอกเอ๊ะในสปชก็ดีในสนชก็ดีมันมีใบสั่งใบเซิงหรือเปล่าบวกกันให้ดีก็แล้วกัน
เอาละเอาละในที่สุดเนี่ยสนช ตอนนี้เนี่ยเรื่องคุณนิคมกับคุณสมศักดิ์
ครับ
คาอยู่แล้ว
จะมีเรื่องคุณยิ่งลักษณ์เข้าใช่ไหม
ใช่เออคุณยิ่งลักษณ์ก็จะตามมาอีกอาจารย์
อาจารย์คิดว่า มันจะได้มีการถอดถอนไหมเนี่ย
ผมว่า เรื่องนี้ขณะนี้เข้าสู่กระบวนการถอดถอนแล้ว
อืม
เอาละ ประเด็นสุดท้ายว่าลงมติแล้วจะได้ถอดถอนไหม
เออเออ
เอา
ถ้าได้ถอดถอน
เออ
มันจะส่งผลอย่างไรอาจารย์
ผมว่าหนึ่งเป็นตัวอย่างของนักการเมืองและทางการเมืองในประเทศไทย
เป็นตัวอย่างที่ดี
เพราะคนที่ถูกถอดถอนเนี่ยเป็นถึงระดับประธานรัฐสภาและประธานวุฒิสภา
และนายกรัฐ
รัฐมนตรี
โอ้นี่นี่ไม่
มันมันเป็นตัวอย่างเลยนะอาจารย์ว่าเฮ้ยต่อไปเนี่ยมาทำงานการเมืองเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นระดับไหน
ไม่ อืมอืมอืม
ถ้าคุณทำผิดทำไม่ถูกต้องแล้ว ต้องเข้ามาในเส้นทางนี้แล้วก็จะเจอชะตากรรมแบบนี้
อืม อืม
มันจะได้เป็นการกำลาบนักการเมืองรุ่นหลังที่อาจจะประพฤติชั่วต่อไป
ว่าถ้าทำผิดแล้วต้องชดใช้กรรม
<laughs> และผมว่าที่สำคัญเนี่ยทั่วโลกอาจารย์
อืม
มันจะได้เห็นว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ย ขนาดอดีตนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีทำผิด ประเทศนี้ถอดได้
เออ
ประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภาประเทศนี้ถอดได้
อืมอืม
เหมือนประเทศอื่นๆเนี่ยอาจารย์เขาจับอดีตประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีเข้าคุก
อืม
แต่ประเทศไทยมันยังไม่มีอ่ะ
เออเที่ยวนี้มันน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดี
เออ เออ และประการที่สามเนี่ย
และ อ่าอ่า
ผมว่ามันเป็นความศักดิ์สิทธิ์ความเข้มแข็งของฝ่ายนิติบัญญัตินะ
อืม
คือที่ผมเคยพูดกับอาจารย์เจิมศักดิ์หลายครั้ง ขนาดว่าเป็นสวมาจากการเลือกตั้งเพียวๆหมดท่ายังถอดถอนใครไม่ได้
อืม อืม
มาแบบผสมเลือกตั้งกับสรรหากึ่งหนึ่ง ยังถอดใครไม่ได้
อืม
คราวนี้มาจากการแต่งตั้งเพียวๆถ้าคุณถอดใครไม่ได้ที่มีพฤติกรรมมีการกระทำผิดอย่างที่ปรากฏนี้
อืม อืม
ผมว่าประเทศไทย สิ้นหวังที่จะไปถอดถอนนักการเมืองที่กระทำผิดกฎหมายได้ครับ
โอ้ ฟังดูเศร้าเลยถ้าเกิดถอดถอนใครไม่ได้เลยเนี่ยนะ
หมดเลยครับ
สมัยผมเนี่ยก็ถอดถอนใครไม่ได้สมัยอาจารย์เป็นสวถอดถอนใครได้ไหม
ไม่ได้สักคนเลยครับ
แล้วถ้าตอนนี้ก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้เลย
แม้กระทั่งความผิดชัดขนาดที่เราดูกันเมื่อกี้นี้
ครับ
อาจารย์รู้ไหมว่าเรื่องข้าวเนี่ย มันไม่ใช่ทำให้ประเทศชาติเสียหายไป เจ็ดแปดแสนล้านเท่านั้น ระบบตลาดข้าวพังพินาศหมด
ครับ
ตลาดข้าวต่างประเทศก็พังคุณภาพข้าวก็พัง มันเสียหายกันอย่างใหญ่หลวงแล้วไม่ใช่ว่าไม่รู้
ครับ
รู้แต่ยังปล่อยไม่ยับยั้ง รู้แต่ดันไปกำหนดนโยบายเขาก็เตือนกันสตงก็เตือนปปชก็เตือนนักวิชาการก็เตือนยังทำไปอย่างนี้แล้วคนที่ทำให้ประเทศชาติเสียหายแต่ไม่ได้ถูกการถอดถอนไม่ได้ถูกการ
ดำเนิน
ลงโทษรับผิด
ผมว่ามันไม่ไหวคนหมดหวังครับ
อืม
เอาละประเด็นนี้อาจารย์ มามองอีกมุมถ้าเกิดถอดถอนไม่ได้เนี่ยมันจะส่งผลยังไง
โอ
เอออาจารย์มา
้ ผมคิดว่า เสือสิงห์กระทิงแรดกุ้ยอยากจะเข้าสภามากขึ้นเลย
เฮ้ยทำไมอาจารย์มองอย่างนั้นน่ะ
เอ้าก็ถอดถอนไม่ได้อะทีนี้โอ้โหมันมีเสือสิงห์กระทิงแรดบอกสบายแล้วถ้าแบบนี้กูเข้าไปยึดอำนาจกูเล่นสะดวกไปเลย
ใครก็ทำอะไรไม่ได้
ใช่
แต่ที่สำคัญอาจารย์ผมว่าที่บ้านเมืองเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วนั่งหน้าสลอนกันอยู่ในสภา
อืม
มันมาจากการเคลื่อนไหวของพี่น้องประชาชนที่ไม่ชอบความไม่ถูกต้องรวมทั้งการแก้รัฐธรรมนูญด้วย
อืม เออ
แก้กฎหมายนิรโทษกรรมด้วย
อืม
และความไม่ชอบมาพากลต่อการบริหารราชการแผ่นดินและฝ่ายนิติบัญญัติด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อคุณถอดถอนใครไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ อาจารย์ว่าเขาผิดหวังไหมเนี่ย
มาก <laughs> มากเลยล่ะ
และประเด็นที่สำคัญที่อาจารย์อ่านมาหรือแต่ผมแย้งว่ามโน หรือเปล่าคนนู้นไปเจอคนนี้คนนี้ไปเจอที่นั่น เฮ้ย
น่าจะจริง
เฮ้ยมันเกลี้ยเสียกันนะบอกว่าเนี่ยเอออาจารย์ว่าไหมเออ
เออเออเออ แล้วเหนื่อยกันแทบตายยึดอำนาจกันแทบตายมันก็เสียของ
เออ
มันไม่มีสัญลักษณ์อะไรออกมาเลยใช่ไหม
เลย ใช่แล้วที่สำคัญผมว่ามันตบหน้าปปชเลยนะ
ตบหน้าศาลรัฐธรรมนูญด้วย ใช่เปล่า
ใช่
ตบหน้ามวลมหาประชาชนด้วย
ปปชทำงานศาลตัดสิน
ชัดหมดแล้วทุกอย่าง
อ้าว
พอถึงเวลาโหวตเขาเคียงบอกให้ส่อว่ากระทำทุจริตหรือส่อว่าไม่ทำตามกฎหมายนี่มันบอกไม่ผิดอย่างนี้ยังไม่ส่อ อย่างนี้ก็จบใช่ไหม
<laughs> เออใช่
อาจารย์ครับรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องยึด
ครับ
รัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยก็เขียนไว้ว่าสนชเนี่ยจะต้องสำเนียกว่ารัฐธรรมนูญกำหนด ว่าอย่างไรอาจารย์
สภานิติบัญญัติแห่งชาติย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย
อ่า
ต้องอุทิศตนให้แก่การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของปวงชนชาวไทย
นั่นมาตราสิบเอ็ดของรัฐธรรมนูญที่บังคับใช้อยู่ในปัจจุบันนี้
ครับ
มาตราสิบสอง บอกว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติผู้ใดกระทำการอันเป็นการเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ ของการเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือมีพฤติการอันเป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติจำนวนไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า คนมีสิทธิ์เข้าชื่อร้องขอต่อประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเพื่อให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติมีมติให้ผู้นั้นพ้นจากสมาชิกภาพของการเป็นสมาสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
โอ้ แปลว่าให้ทั้งประชาชนช่วยดูและให้พวกสนชด้วยกันเองดูตัวกันเองด้วยนะฮะ
อืม ดูด้วย และถ้าเกิดมีคนเอาไปร้องเอาความผิดว่าละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่
เออ
มันจะยิ่งไปกันใหญ่ไหม
<laughs> ผมว่าไปกันใหญ่เลยครับงานนี้ผมว่าเรื่องการออกกฎหมายก็เป็นเรื่องปกติ
อืม
ที่ออกเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เป็นเรื่องที่ สำไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องชนิดที่ว่ามันเป็นการแสดงฝีมือหรือบทบาทอันสำคัญของสนชแต่อย่างใด แต่การถอดถอนบุคคลที่กระทำผิดกฎหมายหรือละเว้นต่อการปฏิบัติหน้าที่จนก่อให้เกิดความเสียหายในแผ่นดินนี้
อืม
ผมว่าอันนี้
เมื่อ
สำคัญ
รัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้ว่าให้ท่านทำหน้าที่สสและสว
ครับ
และมาตราสิบเอ็ดที่อาจารย์อ่านบอกว่าสนชย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย
<laughs>
ใช่ไหม
ใช่ครับ
และไม่ทำหน้าที่เนี่ยโอ้มันไม่ได้
เอาละใครจะต้องถอนพิษกันล่ะอาจารย์
ก็ประชาชนคงต้องถอนนั่นละมั้ง
<laughs>
และตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ถอนพิษสนชพอสมควร
ครับ
ผมคิดว่าเขาคงไม่เหลวเป๋วอย่างที่บางคนเป็นห่วงหรอกอาจารย์ในที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าเขาต้องเอาจริงเอาจัง ไอ้ที่ข่าวลือ
อ๋อ
เราก็อย่าไปเชื่อมัน
เพราะฉะนั้นถ้ามีการที่สามารถถอดถอนได้เนี่ยข่าวลือมันก็เป็นเพียงข่าวลือ
เออมา
ไอ้เรื่องที่ว่าสั่งได้มันก็ไม่ใช่
มันก็ไม่จริงเอ
เออ
อแล้วบ้านเมืองมันก็จะดีขึ้นใช่ไหม
เออ เอ อผมว่าใช่ครับ
เอาแล้วตกลงวันนี้เลยไม่ได้ถอนพิษพระเลยเพราะเวลามันหมดแล้ว
อ้าวตายเรื่องที่สองไม่ทันเลยอาจารย์
เอาไว้สัปดาห์หน้า
อ่า
พระท่านยังอยู่ที่เอาเงินไปเล่นหุ้นนะนะ
เหรอฮะ
เออตอนนี้ท่านมาบอกว่าที่บอกว่าเล่นหุ้นเจ๊งจริงๆแล้ว ได้กำไร
เหรอ
อ๋อปัน
อย่างนี้ภาษาพระเขาเรียกว่าทิตังจะมะตังทิกุจะนัง
มันแปลว่าอะไร
ที่ตั้งมีดันไม่ตั้งดันมาตั้งในที่กูจะนั่ง
อ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ